สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เริ่มต่อติดแล้ว ครึ่งปี 63 ม็อบไล่ประยุทธ์ทะลุ 100 ม็อบ ชะตารัฐบาลประยุทธ์จะเป็นอย่างไร ภาพนักศึกษาประชาชนทั่วไปนับหลายพันราย ร่วมชุมนุมประท้วงรัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชา บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อ 18 กรกฎาคม 2563 ท่ามกลางการบังคับใช้พรก.ฉุกเฉิน โดยหยิบโรคโควิด -19 มาใช้เป็นข้ออ้างตลอด 4 เดือน สะท้อนถึงการปลดแอก สมชื่อกลุ่มเยาวชนปลดแอก เพียงแค่ก้าวแรกแห่งการนัดหมายล่วงหน้าเพียง 2 วัน ก็เรียกมวลชนลงถนนกว่าเรือนพันเย็นย่ำวันที่ 18 กรกฎาคม ได้ชนิดน่าทึ่ง ลบคำสบประมาทคนรุ่นใหม่เก่งแต่ในโลกออนไลน์ลงทันควัน ทว่าฐานที่มั่นแห่งเสรีภาพบนโลกเสมือน ก็ยกระดับยอดปฏิสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมหรือ engagement ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพได้อย่างน่าอัศจรรย์ เย็นวันเดียวกัน โลกคู่ขนานให้กำลังใจ ผ่านการติดแฮชแท็กเยาวชนปลดแอกกว่า 10 ล้านทวีต ภายในข้ามคืน ยืนหนึ่งต่อเนื่องถึงวันที่ 19 กรกฎาคม อีก 1,240,000 ทวีต ควบคู่ไปกับแฮชแท็กคนเชียงใหม่จะไม่ทนทู 297,000 ทวีต ตามที่ชาวภาคเหนือนับพันรวมตัวกัน ณ ประตูท่าแพ ร่วมส่งเสียงประท้วงรัฐบาลสืบทอดอำนาจ เช่นเดียวกับชาวอุบลราชธานีที่สุดทน ใช้ศาลหลักเมืองแสดงพลัง แฮชแท็กเดียวกัน อย่างแรงข้ามวันข้ามคืนไม่หยุดไม่หย่อน รุ่งเช้า 20 กรกฎาคม ยังแตะระดับ 2,620,000 ทวีต พ่วงด้วยทวีตอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระแสสำนึกทางการเมืองของคนรุ่นใหม่แฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา 1,110,000 ทวีต ชวนให้คิดถึงการเปลี่ยนแปลง หรือแฮชแท็กถ้าการเมืองดีกว่านี้ 146,000 ทวีต ที่บ่งบอกถึงความมุ่งหมายที่ต้องการให้สังคมไทยดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาแฮชแท็กการเมืองตีคู่ม็อบบนถนนในรอบ 3 วัน 2 คืน รวมไม่ต่ำกว่า 18 ล้านทวีต Get Day Trends เว็บไซต์บันทึกสถิติเทรนด์พบว่า แฮชแท็กเยาวชนปลดแอก มียอดรีทวีตสูงสุดระดับโลกในรอบปีเป็นอันดับที่ 3 ภายในระยะเวลาเพียง 1 วัน ด้วยยอด 9 ล้านทวีต เป็นรองอันดับ 1 ที่ยอด 10 ล้าน5แสนทวีต ซึ่งใช้เวลา 6 วันส่วนยอดระดับประเทศ พบ 5 จาก 10 แฮชแท็กเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองคือ แฮชแท็กเยาวชนปลดแอก 2 หัวข้อ รวม 15 ล้านครั้ง ที่เหลือได้แก่ แฮชแท็กคนเชียงใหม่จะไม่ทนทู แฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา และแฮชแท็ก Respect Thai Democracy ฝั่ง Facebook โซเชียลมีเดียยอดนิยมของคนไทย จากการสืบค้นพบยอดไลฟ์และรับชมการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยย้อนหลัง ก็พบตัวเลขที่น่าทึ่ง บ่งบอกถึงกระแสตื่นตัวตื่นรู้ในข้อมูลของปวงชนชาวไทยอย่างกว้างขวาง ทั้งในช่องสื่อดิจิทัลกระแสหลัก สื่อทางเลือกกระทั่งสื่อพลเมืองเพจ Voice TV ยอดรับชมหรือยอดวิว 4,508,828 ครั้ง เพจ PPTV HD 36 ยอดวิว 580,693 ครั้ง เพจ The Standard ยอดวิว 822,896 ครั้ง 1 เพจ The Standard ยอดวิว 279,125 ครั้ง 2 เพจ The Standard ยอดวิว 233,945 ครั้ง 3 เพจประชาไทย ยอดวิว 988,116 ครั้ง 1 เพจประชาไทย ยอดวิว 401,951 ครั้ง 2 เพจเรารักทักษิณยอดวิว 211,447 ครั้ง 1 เพจเรารักทักษิณยอดวิว 286,608 ครั้ง 2 เพจดาวดินสามัญชน ยอดวิว 493,325 ครั้ง รวม 8,812,934 ครั้ง ไม่นับเพจอื่นๆที่ร่วมถ่ายทอดบรรยากาศสดณวันชุมนุม สอดคล้องกับการชี้วัดจาก Google Trend เมื่อสืบค้น keyword ก็พบระดับความสนใจคำว่าการชุมนุม พบหัวข้อที่เกี่ยวข้องในการจัดอันดับชนิดมาแรงดังนี้ 1. คืบ หน่วยการวัดบวก 170% 2. กฎ หัวข้อ บวก 120% 3. อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสาวรีย์ในกรุงเทพมหานคร บวก 70% 4. เยาวชน หัวข้อ บวก 50% 5. การสลายการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ 2553 หัวข้อ บวก 170% พบคำค้นหาที่เกี่ยวข้องในการจัดอันดับชนิดมาแรงดังนี้ 1. ยุติการชุมนุมบวก 2,400% 2. ข่าวการชุมนุมของนักศึกษาบวก 450% 3. สลายการชุมนุมภาษาอังกฤษบวก 250% 4. สถานการณ์ชุมนุมบวก 100% 5. การชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบวก 90% ระดับความสนใจคำว่ายุบสภา พบหัวข้อที่เกี่ยวข้องในการจัดอันดับชนิดมาแรงดังนี้ 1. เยาวชน หัวข้อพุ่งแรง 2. ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไทย พุ่งแรง 3. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบวก 250% 4. รัฐธรรมนูญ หัวข้อ บวก 130% 5. การประท้วง หัวข้อ บวก 100% เช่นเดียวกับคำใกล้เคียงแบบยอดนิยมที่มี 4 อันดับ แต่ว่าด้วยประเด็นเดียวคือ 1. ยุบสภา 2. ยุบสภาคือ 3. ยุบสภาภาษาอังกฤษ 4. ยุบสภา 2563 ด้านการเคลื่อนไหวชนิดกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อช่วงต้นปี 2563 ศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนรายงานข้อมูลการชุมนุมของนักศึกษาประชาชนทั่วไปทั้งภายในนอกสถานการศึกษาหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคอนาคตใหม่เมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ก่อนการแพร่ระบาดโควิด -19 ว่ามีการชุมนุมทั่วประเทศกว่า 95 ครั้งแบ่งเป็นมหาวิทยาลัย 97 ครั้ง โรงเรียน 6 ครั้ง นอกสถานศึกษา 10 ครั้ง หากนับรวมแฟลชม็อบย่อยของนักศึกษาและประชาชนทั่วไป หน้าทำเนียบรัฐบาล กองทัพบก หรือสองหนุ่มชูป้ายประท้วงนายกที่จังหวัดระยอง ในช่วงพรกฉุกเฉิน จนถึงสุดสัปดาห์ที่ 18-19 กรกฎาคม แน่นอนว่าม็อบต้านรัฐบาลมีมากกว่า 100 ครั้ง จึงไม่น่าแปลกใจเมื่อเว็บไซต์หางานภาคประชาสังคม อุดมด้วยตำแหน่งผู้สังเกตการณ์การชุมนุม การขยับในช่วงแรกเมื่อต้นปี 2563 ก่อนปลดแอกระลอก 2 กลางปีเดียวกัน เพื่อยืนยันสิทธิในการแสดงออกขั้นพื้นฐาน โดยไม่หวั่นกฎหมายความมั่นคง และพิสูจน์ทราบให้สังคมเห็นเบื้องหลังการใช้พรกฉุกเฉินว่าการป้องกันโรคโควิด -19 เป็นเพียงเรื่องหลอกลวง การป้องกันรัฐบาล VIP ต่างหากคือเรื่องจริง ซึ่งน่าจับตาว่าเมื่อประชาชนเจ้าของอำนาจเริ่มต่อติดสิ้นปี 2563 นี้ชะตารัฐบาลประยุทธ์จะเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ